And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีไม่เช้าแล้วละสายแล้วนะครับผมตอนที่ผมเริ่มทำคลิปนี้ก็ 11 โมงนะครับผมก็ต้องบอกเวลาด้วยเพราะว่าหลังจากที่ผมทำคลิปไปนะครับมันก็อาจจะมีข่าวอื่นอีกนอกเหนือจากที่สิ่งที่พูดไปในคลิปนี้นะครับผมมาดูกันครับณเวลา 11 โมงนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมย้อนไปเมื่อวานนิดนึงนะครับใครเข้าไปเห็นข้อความไม่ใช่เมื่อวานสิตั้งแต่วันที่ 27 แล้วนะครับก็คือวันอังคารแล้วนะครับผมก็มีข้อความว่าเดี๋ยวจะมี resumption ก็คือเอาโหมด co-op นะครับโหมดที่เราเล่นกัน 2 2 3 3นั่นแหละครับกลับมาให้เราได้เล่นกันนะครับหลังอัปเดตวันนี้นั่นเองนะครับ29 เข้าเกมไปก็ใครที่ติดใจโหมดมั่วซั่ว <laughs> โหมด co-op นะครับผมก็รอเล่นได้เลยนะครับแล้วเรื่องอื่นๆบนหน้าเว็บไซต์ของโคนามิเนี่ยยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมในวันนี้นะครับผมอีเวนต์แจกทองทองลดราคาแพ็คนู่นแพ็คนี่ยังไม่มีบอกในเว็บไซต์นะครับณเวลาที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับแต่ว่าบน Twitter นะครับมีข้อมูลอัปเดตมาจาก eFootball Official นะครับผมก็ 2 เรื่องด้วยกันนะครับผมวันนี้จะเป็นแพ็ค Showtime นะครับผมไม่ใช่ Big Time นะครับโดยปกติถ้าเกิดมี Showtime มาก็จะไม่มี Big Time นะครับแต่เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยมี Showtime มาพร้อมกับ Big Time ที่เป็นนักเตะญี่ปุ่นอาจจะมีนักเตะญี่ปุ่นแต่คงไม่ใช่นักเตะ worldwide ถ้ามี Showtime มาแบบนี้พวกลูมินิเก้เดวิดเบคแฮมอาเดียโนอะไรต่างๆนานาที่เราคอยรออยู่นะครับผมคอยรอคอยอยู่นะครับผมก็คงไม่มาเหมือนกันนะครับอันนี้จากสถิติที่ผ่านมานะแต่ก็ไม่แน่นะเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย Showtime มาแน่นอนนะครับแล้วก็เป็น Showtime skill ไหนเนี่ยไม่ได้ระบุบอกมานะถ้าแปลก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะมี Showtime มาไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยนะครับว่า Showtime แพ็คนี้จะเป็น skill ไหนนะแต่ถ้าให้ผมเดาผมคิดว่าน่าจะเป็น skill Showtime skill เก่านะครับผม skill เก่ามันก็จะมีอะไรบ้างอะ Phenomenal Finishing นะแพ็คฮาแลนด์ใช่ไหม Fortress skill ของกองหลังก็มีไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม Game Changing Pass ที่เป็นแพ็คจูดเบลลิงแฮมเป็นแพ็คโทนี่โครสอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Edge Crossing ก็ skill ของอาร์โนลุกชอ แล้วก็อีกอันนึง Momentum Dribbling นะครับผมก็เป็นแพ็คของที่มีริยัดมาเลสวินิซิจูเนีย Showtime เนี่ยมี 5 skill แล้วนะครับ มีออกมา 5 skill แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดดูใน teaser เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่ง skill ที่บอกใบ้มานะครับผมก็คือ skill Vision อะไรนะ Visionary Pass นะครับก็คือการจ่ายบอลแบบมีวิสัยทัศน์ อันนี้ถ้าเป็นแพ็คใหม่แบบ skill ใหม่มาเลยนะครับผมก็ลุ้นว่าจะมีเควินเดอบอยหรือเปล่านะครับผม Visionary Pass นะเป็น skill การจ่ายบอลแบบมีวิสัยทัศน์นะครับผมอันนี้เป็น skill ใหม่เลย แต่มันก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าจะเป็น skill ไหนนะครับอาจจะเป็น skill ใหม่วนกลับมาแต่เป็นนักเตะเก่านะครับอาจจะเป็นแฮร์รี่แม็กควา <laughs> หยอกเดียวอาจจะเป็นนักเตะตัวใหม่ที่ใส่ skill Showtime เข้าไปนะครับแล้วก็ในแพ็คนั้นก็อาจจะไม่ใช่มีนักเตะ skill Showtime ทั้งหมดในแพ็คเหมือนกับแพ็คของเอ็มบัปเป้ที่มีในล่าสุดเนาะเอ็มบัปเป้ก็ไม่มี skill เนี่ยอาจจะปนๆมาแบบนี้นะครับผมประมาณนั้นแล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นแพ็คในลีกเดียวกันสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นแพ็คลีกเอิงอะไรประมาณนี้สัปดาห์นี้อาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกไหมเกาโชไหมอาจจะแยกแบบนั้นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เกมเลยนะครับไม่มีใครรู้ได้นะครับผมเขาบอกใบ้มาแค่นี้นะครับมีโพสต์นี้ด้วยนะครับผู้เล่นที่ได้รับรางวัลหรูหราโดยการจับฉลากจะมีแคมเปญดังนั้นโปรดรออันนี้หมายถึงอะไรไม่รู้ฮะน่าจะมีแคมเปญอื่นๆอีกนะแต่การจับฉลากน่าจะต้องไปลงทะเบียนอะไรด้วยหรือเปล่าอันนี้นะอันนี้มันโพสต์สั้นๆนะครับมันเป็นการ retweet ของอันนี้อีกทีหนึ่งส่วนทวิตอันนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยหลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันนี้นะครับผมก็จะมีแคมเปญทวิตเตอร์จัดขึ้นคือเราเข้าเกมไปนะครับเราก็จะได้รับสัญญาลอตเตอรี่หรือว่าตั๋วกาชาหรือไอตัวสุ่มนั่นแหละครับผมให้ผู้เล่น Epic 1คนใครเห็นแบบนี้ก็ว่าแจก Epic 1คนแน่นอนหรือเปล่าเรากำลังรอให้คุณรายงานว่าคุณได้ผู้เล่นกำลังรอให้เราได้โพสต์กันนะครับว่าเราได้ Epic คนใดเพิ่มเติมนะครับผมอันเนี้ยฮือฮามากนะครับถ้าอ่านแค่ตรงนี้อ่านแค่แบบหัวทวิตตรงนี้เนี่ยคือเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวเข้าเกมไปเนี่ยเราก็จะได้ Epic เหมือนกันทุกคนคนละ1คนนะครับ Epic ไม่ใช่ Big Time นะ Epic อาจจะเป็นพวก Epic ตัวไอ้การ์ดเขียวไม่ใช่ Legendary นะ Epic กับ Legendary คนละอย่างกันนะถ้าเป็น Legendary ก็คงแบบเฉยๆนะแต่ถ้าเป็น Epic เนี่ยมันมี Epic หลายตัวที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นลูมินิเก้ร่างเยอรมันนี่ก็เป็น Epic นะไม่ใช่ Big Time นะตันร้อยอ่ะถ้าแจก Epic แล้วแบบสุ่มเนี่ยขู่มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะแต่คือใจผมอยากให้แจกทุกคนอยากให้แจกอยู่แล้วนะครับผมแต่เนื่องจากมันมี retweet ตรงนี้นะครับผมถ้าแปลเนี่ยบอกว่าผู้ที่โพสต์จะได้รับรางวัลโดยการจับฉลากโปรดตั้งตารอคืออะไรมันคือ retweet อันนี้ทีนึงนะของอลักอีกทีนึงนะมันก็เลยเฮ้ยไม่แจกเหรอหรือต้องมีเงื่อนไขอย่างอื่นหรือเปล่าผู้ที่โพสต์ได้รางวัลโดยการจับฉลากผู้ที่โพสต์จะได้รับรางวัลหรูหราโดยการจับฉลากอ๋อคือถ้าผมแปลความหมายแบบนี้นะคือเหมือนประมาณว่าถ้าสมมุตินะมันน่าจะเป็นแคมเปญเสริมของ Twitter อีกทีหนึ่งไอแคมเปญหลักก็คืออันนี้แหละอันนี้เนี่ยเวลาเราเข้าเกมไปน่าจะได้รับทุกคนนะครับแล้วก็สุ่ม Epic ฟรีทุกคนแต่อันนี้น่าจะเป็นแคมเปญเสริมบน Twitter หมายความว่าถ้าเกิดเราไปทวิตตอบนะฮะของ Twitter Official eFootball ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดผมสุ่มได้ลูมินิเก้ผมไปทวิตตอบลูมินิเก้ครับแล้วเขาจะเอารายชื่อคนที่มาทวิตตอบตรงเนี้ยครับผมได้รับรางวัลอีกชั้นหนึ่งอีกต่อหนึ่งอันนี้ถ้าผมแปลความหมายแบบนี้นะคงไม่ต้องแบบว่าให้ทุกคนไปทวิตข้อความบน Twitter แล้วก็ถึงจะได้แล้วครับเพราะว่าบัญชี Twitter กับบัญชีเกมมันไม่สามารถผูกกันได้นะครับถูกปะปัจจุบันนี้มันยังไม่สามารถเอาตัวเกมผูกกับโซเชียลมีเดียได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเกมไม่มีทางรู้ว่า Twitter ของเราคืออะไรนะครับผมแล้วก็ยังไม่มี item code ที่จะเอาไอโค้ดเนี่ยมาใส่ได้นะครับแล้วต้องระวังดีๆนิดนึงนะครับผมช่วงนี้ถ้ามีกิจกรรมอะไรแบบนี้ที่มันไปนอกเกมแบบนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องของมิจฉาชีพด้วยนะครับคือถ้าเกิดมีให้กรอก ID กรอกลิงก์ username password ตัวเกมเพื่อรับรางวัลต่างๆอย่ากรอกเด็ดขาดนะครับผมเกมไม่มีทางขอ ID ของเรา จากข้างนอกเกมนะครับผมยกเว้นบนเว็บไซต์โคนามินะดูโดเมนดีๆนะครับบนเว็บไซต์โคนามิก็จะมีไอเนี่ยไอ eFootball Point นะครับ .com อะไรนั้นอันนั้นของจริงนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราจะสบายใจจริงๆนะฮะกดลิงก์ในเกมเป็นหลักไว้นะครับผมบน Twitter นี่มีเยอะมากนะโดนหลอกกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวมีแคมเปญนี้ออกมาเดี๋ยวขึ้นมาเต็มฟีดแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าไปกรอก ID ให้ใครเด็ดขาดนะครับโอเคผมก็ assume ว่าจะต้องแจกอยู่แล้วนะครับเข้าเกมไปเนี่ยแจก Epic ฟรี1คนนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้ Epic ใครบ้างเนี่ยไม่บอกนะก็รอลุ้นเองนะฮะตอนเกมเปิดนะครับหรือก่อนเกมเปิดอาจจะมีประกาศอะไรเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับผมอาจจะมีแค่ 10 ตัวที่ได้ลุ้นกันนะครับผมเหมือนก่อนหน้านี้ก็มี Epic ระดับกลางๆต้องบอกว่า Epic ระดับกลางๆแล้วก็อาจจะมีตัว top ๆมาติดมา 2 ตัว 2 ตัวนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการแจกฟรีนะครับผมเดี๋ยวได้ลุ้นกันเดี๋ยวผมเปิดฟรีรัวๆมันแน่นอนครับผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับการ์ดเขียว Player of the Week นะครับผมปกติเนี่ยถ้าเกิดมีการ์ด Player of the Week ของสัปดาห์นั้นๆนะครับผมบน Twitter ก็จะมีการเปย ออกมานะครับว่าจะมี Player of the Week ตัวไหนบ้างนะครับอันนี้เป็นภาพเก่าของสัปดาห์ที่แล้วนะก็เทนเนสเดอร์อาโนใช่ป่ะเปริซิสแล้วก็บูโน่ฟ r นเดสนะครับปกติเขาก็จะทำเกมภาพเปย Player of the Week ออกมาแบบนี้แหละครับแต่ว่าถ้าเปยเนี่ยจะเปยตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับวันพุธเงียบครับวันพุธไม่มีการเปยภาพ Player of the Week นะครับแล้วก็ถ้าดูที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมบอลฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรฟุตบอลโลกฟุตบอลรอบคัดเลือกเออะไรต่างๆเนี่ยไม่มีแข่งมีแต่แบบ U19 อะไรแข่งกันนะครับบอลเด็กแข่งกันซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย Player of the Week วันนี้มีความเป็นไปได้ว่า 1 อาจจะเป็นแพ็คเก่าแพ็คเก่าการ์ดเก่าๆนะครับการ์ดเก่าๆของ Player of the Week ที่ผ่านมาวนกลับมาให้เราได้เปิดกันอีกทีหนึ่งนะครับบางคนบอกว่าโอ้การ์ดเก่าไม่เป็นไรครับขอให้เป็นการ์ดดีๆหน่อยค่าพลังดีๆหน่อยเอาตัว4ดาวมาเนี่ยโอ้โหเยอะเหลือเกินนะครับเอาตัวเก่งๆมาหน่อยนะครับให้เปิดกันการ์ดเก่าไม่ว่าขอให้เป็นตัวเก่งๆหน่อยนะครับสำหรับ Player of the Week วันนี้นะครับอาจจะเป็นการ์ดเก่าเนาะเอามาวนกลับมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มี Player of the Week เนี่ยเกมมักจะประกาศล่วงหน้าว่าวันพฤหัสนี้ไม่มี Player of the Week นะครับอะไรเงี้ยแต่เกมไม่ได้ประกาศแสดงว่ามีและคงไม่ใช่การ์ดเก่าเอ้ยคงไม่ใช่การ์ดใหม่เอาการ์ดเก่ามาขายนั่นเองครับณเวลานี้ก็มีประกาศแค่นี้ก่อนนะครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะหลังจากลงคลิปไปก็อาจจะมีเรื่องราวเพิ่มเติมอีกนะครับติดตามบนหน้าเพจbomzaghi4ก็ได้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันเกมเปิดครับ